คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องการเลือกซื้อไก่หนุ่มเพื่อนำมาเลี้ยงออกชน นะครับการเลือกซื้อไก่หนุ่มเพื่อนำมาเลี้ยงออกชน เพราะมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะว่าจะเลือกยังไง นะการเลือกซื้อไก่หนุ่มเนี่ยจะเลือกซื้อยังไง ผมจะแนะนำ 2-3 เรื่องให้ฟังง่ายๆอย่างนี้นะครับเรื่องแรก การดูจากลักษณะภายนอกนะการดูจากลักษณะภายนอกการดูลักษณะภายนอกอย่างเดียวเนี่ย เราจะรู้ไหมว่าไก่ตัวเนี้ย จะตีเจ็บนะจะมีเชิงชนที่ดีนะจะเป็นไก่ที่ไวไก่ที่ช้า นะ ผมบอกเลยว่า เลือกไม่ได้นะครับดูไม่รู้หรอกเราไม่รู้หรอกนะครับดูลักษณะภายนอกอย่างเดียวเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าไก่ตัวนี้จะเป็นไก่ที่ตีเจ็บ ไก่ที่มีเชิงชนที่ดี ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ มีคนเดินมา5คน นะมีคนเดินมา5คนคนนึงตัวสูงนะคนนึงตัวเตี้ยนะคนนึงตัวดำคนนึงตัวขาวเนี่ยเดินมา5คนเนี่ย เราจะรู้ไหมว่าคนไหนต่อยหนัก ใน5คนเนี้ย เราจะรู้ไหมว่าคนไหนต่อยหนักเราจะรู้ไหมว่าคนไหนเตะหนัก นะ เราไม่รู้หรอก เราดูได้ว่าคนนี้มีหุ่นดีมีทรงดีนะครับรูปร่างสมส่วน แต่เราไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าคนไหนหมัดหนัก ไอ้บางคนตัวเตี้ยๆหมัดหนักก็มีนะ ไอ้ตัวสูงๆดูเก้งก้างพอมันต่อยจริงๆแล้วอ่ะ มันหมัดหนักเตะหนักนะครับไม่เก้งก้างก็มี เหมือนกันนะครับ ไก่ก็เหมือนกัน นะเราดูลักษณะภายนอกอย่างเดียวเนี่ยดูไม่ออกหรอกนะครับ แต่ถ้าเราได้จับนะครับเราได้จับไก่ด้วยเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าไก่ตัวนี้มีกระดูกที่ดีนะครับมีโครงสร้างที่ดี ดูแล้วแข็งแกร่ง เราดูได้เท่านั้นนะครับจับดูได้ แต่เราไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่า ไก่ตัวนี้มีเชิงชนที่ดีนะตีแม่นตีเจ็บ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างดูภายนอกอีกอย่างสองอย่าง เช่น ไก่ มีเดือยต่ำนะไก่เดือยต่ำชิดก้อยเนี่ย ก็จะเชื่อกันว่าเป็นไก่ที่ตีแม่นตีแม่นนะครับตีเจ็บ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะไก่เดือยต่ำที่ตีแม่นก็มีนะที่ตีไม่แม่นก็เยอะ ที่ตีไม่แม่นก็เยอะเหมือนกัน นะครับไก่ก้อยเล็กอย่างเงี้ยจะเป็นไก่ไวก้อยเล็กช้าก็เยอะ นะครับดังนั้นแล้วดูลักษณะภายนอกว่าไก่ตัวนี้เก่งไหมเล่นได้ไหมเนี่ย ดูยังไงก็ดูไม่ออกนะผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆไปแล้วเราดูได้ว่าลักษณะดีเนี่ยเราดูได้ นะครับลักษณะดีกระดูกดีจับดูเงี้ยเราดูได้ แต่เราดูไม่ได้นะเราไม่รู้หรอกเราไม่มีทางจะรู้ได้เลยว่าไก่ตัวนี้ ตีเจ็บนะมีเชิงชนที่ดี คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ แล้วเราจะเลือกซื้อยังไงเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ยังไงเราก็ต้องเห็นไก่ตัวนั้นเตะเห็นไก่ตัวนั้นชน นึกออกใช่ไหมครับ แล้วยิ่งเห็นไก่ที่เตะมาหลายๆครั้งแล้วอ่ะนะแม้แต่ไก่เราเห็นเขาเตะนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ไก่ที่ดี นะครับ มันจะมีทริคอยู่นิดหน่อย ถ้าเหมือนที่ผมพูดไว้ในคลิปเก่าๆนั่นแหละถ้าเรายิ่งเห็นไก่ที่เตะมาแล้วหลายๆครั้งนั่นน่ะ เราถึงจะยิ่งเห็นความจริงได้มากขึ้น เพราะอะไร เพราะไก่ใหม่ๆเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับไก่ใหม่เนี่ยเอามาเตะดูเนี่ยบางตัวเขาตื่นเต้น เขาไวนะครับบางตัวเขาตื่นเต้นอย่างเป็นไก่ไทยเขาก็จะไวเลยเข้ากัดตีโอ้เชิงชนสนิทเลยเพราะเขาตื่นเต้นเขากลัวเจ็บนะครับไก่ใหม่บางตัวมันเป็นอย่างนั้น นะครับไก่พม่าบางตัว ไก่ใหม่ๆเนี่ย ชนปุ๊บนะครับเอามาชนเนี่ยวิ่งเป็นม้าล่อเป็นหลุดลอดถอยไม่ให้เข้าใกล้เลยไก่พวกนี้เขากลัวเจ็บเขาตื่นเต้นนะครับออกอาวุธอย่างเดียวเลย แต่พอเตะหลายๆครั้งเข้าความตื่นเต้นเขาน้อยลงนะครับ ความจริงก็จะเริ่มปรากฏขึ้นนะไก่เขาถึงต้องคัดกัน 3-4 ครั้ง มีนะครับตัวที่ครั้งแรกเก่งและเก่งไปเลยก็มีนะครับดีดูดีไปเลยก็มีไอ้ที่ดูดีแล้วด้อยลงไปเลยเนี่ยเยอะกว่านะครับจากประสบการณ์นะครับไอ้ดูดีแล้วดีไปเรื่อยๆเนี่ยมี นะครับไอ้ดูดีแล้วด้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ยเยอะนะครับเยอะกว่าไอ้ดูดีแล้วดีไปเรื่อยๆนะครับ จากประสบการณ์หรือเตะครั้งสองครั้งแรกดูธรรมดา นะครับไก่บางตัวเขาคิดเยอะ นะครับเขายังไม่ออกแข้งเขาไม่ได้ถนัดเขาหาช่องไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่ตีก็มีนะครับแล้วเก่งขึ้นเก่งขึ้นก็มี นะครับและเก่งขึ้นเก่งขึ้นก็มีเยอะ คราวนี้จะเลือกยังไงล่ะควรจะเลือกไก่ที่เตะซ้อมมาแล้วหลายๆครั้งนะครับเลือกเห็นนะครับที่เราดูเห็น ยิ่งในสนามเนี่ย ยิ่งดีเลยนะเพราะว่า ในสนามเนี่ยคือไก่ที่ เตะมาเต็มที่แล้วนั่นคือความจริงแล้วนะครับความจริงปรากฏแล้ว คราวนี้จะเลือกซื้อยังไงอ่ะ นะครับ มันต้องอยู่ที่ประสบการณ์และความชอบของเพื่อนๆแล้วล่ะนะแต่สิ่งที่ผมจะแนะนำได้คือแนะนำว่าไก่ต้องเห็นชน นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับยิ่งเห็นไก่ที่มันชนมาหลายๆครั้งแล้วจะยิ่งดี คราวนี้เพื่อนๆที่ใหม่จริงๆอ่ะ ก็จะเลือกยังไงล่ะคราวนี้ นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับผมแนะนำ ประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันก็เพื่อนๆก็ต้องรู้นะเพราะมันก็ไม่ได้หาได้ง่ายๆไก่มันจะมีเกรดอยู่นะครับพอเล่นได้นะครับชนถูกชนแพงมันก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับแต่ผมจะบอกเพื่อนๆว่าไก่ที่พอจะเล่นได้นะผมแนะนำอย่างนี้ ให้ดูง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับ ให้เป็นไก่ที่ปากไว ไก่ที่ปากไวนี่แนะนำง่ายๆก่อนนะไม่ใช่ว่าไก่ ปากช้าลงมาหน่อยจะไม่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เลือกไก่ที่ปากไว นะครับมีช่องแล้วต้องตี นะไก่ที่มีช่องตีแล้วต้องตีคือเราเห็นแล้วเขามีช่องแล้วเขามีโอกาสนี่มันอยู่ที่ประสบการณ์แล้วนะครับนี่ผมแนะนำในส่วนของผมนะครับ ที่เหลือมันอยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆแล้ว นะเราเห็นเขาชนนะบางทีเนี่ยผมแนะนำอีกอย่าง ไก่สองตัวมาชนกันนะครับ ไก่สองตัวนี้อาจจะเล่นได้ทั้งคู่ก็ได้ นะครับไก่สองตัวมาชนกันเนี่ย ตัวนึงมันต้องมีตัวนึงสู้ได้ตัวนึงสู้ไม่ได้นึกออกใช่ไหมครับดูแล้วตัวนึงเหนือกว่าตัวนึงด้อยกว่า แต่ไก่สองตัวนี้อาจจะเป็นไก่ที่เล่นได้ทั้งคู่ก็ได้นะครับหรือมีไก่อีกสองตัวมาชนกัน ตัวนึงด้อยกว่าตัวนึงเด่นกว่านะครับอาจจะเล่นไม่ได้ทั้งคู่ก็ได้อาจจะเป็นไก่ที่ใช้ไม่ได้ทั้งคู่ก็ได้นะครับ เราไม่ได้วัดที่ว่าตัวไหนสู้ได้ตัวนั้นเป็นไก่เก่ง ตัวไหนสู้ไม่ได้ตัวนั้นเป็นไก่ไม่เก่งอย่าไปวัดอย่างนั้นนะครับ เช่นมีไก่สองตัวมาชนกันตัวนึงอาจจะดูด้อยกว่าแต่เรามองแล้วเราชอบเพราะอีกตัวมันอาจจะเก่งมากนะครับแล้วมันยังขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างอาจจะไม่ได้เชิงไม่ได้ช่อง เราดูแล้วเราชอบไก่ที่ดูด้อยกว่าก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับนี่มันอยู่ที่ประสบการณ์ของเพื่อนๆแล้ว นะครับไก่ชนกันสองตัว อาจจะเล่นไม่ได้ทั้งคู่ก็ได้นะครับตัวนึงดีอะตีเขาตัวเดียวอะแต่ว่ามันอาจจะเล่นไม่ได้ทั้งคู่ก็ได้เพราะมันห่วยทั้งคู่ นะครับหรือตีกันสองตัวมันตัวนึงดูด้อยอีกตัวนึงดูเด่นแต่อาจจะไปถึงสนามทั้งคู่ก็ได้นะเพราะมันเก่งทั้งคู่ นะผมจะบอกหลักในการเลือกนะเดี๋ยวย้อนกลับไปที่ผม บอกหลักง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะครับไก่ต้องปากไวหน่อยนึงนะครับ ถ้าเลือกได้นะครับก็ต้องเลือกไก่ที่ดูแล้วปากไวปากไวในที่นี้ไม่ใช่ว่าหยิบตีหยิบตีนะครับเดินเข้าไปหยิบตีหยิบตีไม่ใช่ มีช่องแล้วต้องตี นะครับมีช่องเขาเห็นช่องปากเขาต้องไวต้องคว้าตีไม่ใช่มีช่องแล้วก็ยังไม่ตีอ่ะยังทำเชิงอยู่นั่นอ่ะนึกออกใช่ไหมครับเห็นช่องแล้วต้องตีนะครับดูง่ายๆอย่างนี้นะครับคำว่าปากไวคือตรงนี้นะไม่ใช่ไก่ขยันหยิบตีหยิบตีไม่ใช่ ไอ้ขยันหยิบตีก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่หมายถึงว่า ไก่ปากไวในที่นี้ของผมความหมายก็คือมีช่องแล้วต้องตี นะครับ แล้วก็เรื่องความแม่นเรื่องความแม่นดูยังไงนะเดี๋ยวจะบอกเพื่อนที่ใหม่ๆหน่อยความแม่นก็ดูง่ายๆนะดูแผลของคู่ต่อสู้นะครับดูอาการคู่ต่อสู้ฟังเสียง นะครับดูได้จากหลายอย่างนะครับอันนี้มันแล้วแต่ประสบการณ์ของเพื่อนๆแล้ว นะครับฟังเสียงเสียงก็ได้นะครับเสียงเนี่ยก็ฟังได้ไม่รู้ว่าบางตัว แปะบางตัวเพี้ยบางตัวเชี้ยอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราฟังมันจะเป็นเสียงแข้งกระทบเนื้อแล้วแต่นะ มันออกได้หลายเสียงนะครับฟังได้บางตัวก๊อกก็มีก๊อกก็มีนะครับมันแล้วแต่ อาการคู่ต่อสู้นะครับดูอาการคู่ต่อสู้ด้วย ก็ สรุปนะครับก็คือ ต้องเห็นชนนะครับยิ่งเห็นไก่ที่ชนมาหลายๆครั้งแล้วยิ่งดี นะครับส่วนโดยส่วนตัวของผม ไก่ที่ผมชอบคือไก่ที่มีช่องแล้วต้องตีนะครับปากไวมีช่องแล้วต้องหยิบตีนะครับ ก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ